ประเทศเราเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งผิดกฎหมายครับ แต่ประเทศอื่นเขาถูกกฎหมายนะ แต่ประเทศเราเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ประเทศอื่นเขาถูกผิดกฎหมายประเทศเราเสือกถูกกฎหมายนะ นะยกตัวอย่างใช่ไหมครับ หลายอย่างที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายในประเทศเราคือครับ คาสิโนใช่ไหมครับ ประเทศอื่นเขามีถูกกฎหมายด้วย แล้วก็สามารถทำรายได้เข้าประเทศเยอะแยะมหาศาลใช่ไหมครับ แต่ประเทศเราเนี่ย การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ แต่มีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ก็เลยกลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมครับ แต่ยาบ้ากัญชา นะครับประเทศอื่นเขาผิดกฎหมายแต่ประเทศเราถูกกฎหมายนะ คือประเทศอื่นมึง ผิดกันหมดแล้ว แต่ประเทศกูแม่งให้ขายได้เฉยเลย ส่วนของที่มันควรจะถูกกฎหมายจะได้เอามาทำให้เป็นเก็บรายได้เข้ารัฐ ปล่อยแม่งคาไว้งั้นน่ะ ให้เป็นดินแดนสีเทาซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐก็จะใช้ตัวนี้เป็นเงื่อนไขในการเก็บสวย